สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้กลับมาถึงที่วังปู่แล้วดูนะฮะสะบะสะบมเลยค่ะพี่น้อง นะคะสวทำอะไรกันเนาะตรงนู้นนะ เอ้า
ต้นไม้ระวังแตก
ของแอนแฟมิลี่นะแต่ไม่รู้อะไรคอยสั่งอะไรมานี่คอยยังไม่รู้เลย
แกะดิ
เอ้านี่ไง
แกะ
แกะ
โลด
แกะซิมันคืออะไรนี่ เราก็ยังงงเลยมันคืออะไร
ไอ้แกะรุ่นเดี๋ยวเอา
เอาลุ้น มาลุ้นกันว่ามันคืออะไรท่านผู้ชม
มักของใหญ่ มิวอะไรมิว
หมิวมันคืออะไรหมิว
ไม่ฝาก
ฮะ เดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยว
ไหน
ไม่รู้
ดูก่อนนะดูก่อนนะ
อ๋อรู้แล
อ๋อส้วัสดีค่ะ
ว มาแล้วมาแล้ว
ถึงบางอ้อแล้วนะ
ถึงบางอ้อแล้วนี่ไง
อ๋อ
แม่ส่งมาให้กับร้านกาแฟ
อ๋อ เออ
มูลี
โมลี่โอ้ยเราคิดว่า
่
แล้วกล่องก็คือ
ลุ้นคิดว่าเครื่องตัดหญ้า
นั่น
ทำไมอ่ะ
ถือให้แน่ถือให้แน่
แล้วกล่องก็คือแบบอันใหญ่กว่าอันนี้มาก
อืม
นี่นะคะ ก็เป็นของ ที่ของคุณแม่สนิท
อืม
เป็นม่านมูลี่
อืม
ที่ส่งมาให้ที่ร้านกาแฟ
ก็มืดเอาไปติดเลย
นี่ อันนี้คือมาจากที่บ้านที่ลืมไว้
นะ
แม่ส่งมาแต่ถ้าของใหม่กำลังสั่งอยู่
อ๋อ
จ้ะเพราะว่าเพิ่นให้ของใหม่อีก
อืม
แกมิน่าแกบอกว่าแม่ นะแต่ว่าของที่จ่ายตังค์น่าจะอยู่ในร้าน
อืม
อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นของร้านกาแฟ นะ นี่นะคะ FC
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่ร้านกาแฟ ครับก่อน
ตาดูค่อยไม่ได้หลาย
เนี่ยมาถึงแล้วก็สะบักสะบอมสะบักสะบอมมากเลยค่ะ
เราขนาดนี้แล้วคนขับขนาดไหนเนาะ
นะพอดีป้าก็รอรับเด็กนักเรียนมาด้วยนะคะจากก็พอดี ไปเอาของไปให้ คุณแม่สังวานด้วยเนาะ
อืม
คุณแม่สังวานสั่งกาแฟ
โอ้พูดเก่งเนาะ
คุณแม่น่ารักมากเลย FC นะคุณแม่น่ารักป้าแต่บ้านเพิ่งไปครั้งแรก
ครั้งแรก
เนี่ยป้าแต่บ้านเพิ่งไปครั้งแรกบ้านแม่สังวาน
บ้านทั้งวัน
ค่ะ
เห็นแต่ในคลิปที่เขาไปกัน
นั่นแหละ แล้วก็ป้าก็แวะ
เห็นแต่ในคลิปที่เขาไปกัน
รับนักเรียน นะคะ ค่ะก็วันนี้ไปก็พวกเราก็ไปนั่งอยู่ข้างนอกนะ FC
อืม
ให้กำลังใจอยู่ข้างนอก ไม่ได้ไปเนาะ ก็จะมีแค่ญาติเนาะจะมีแค่ญาติที่เข้าไป เข้าไปแล้วป้าก็
ป้าที่บ้านรู้แต่แรกแล้วว่ามันไม่ได้เข้าหรอก
นะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าถ้าเราไปเราก็ขออยู่ข้างนอก
แต่เราก็ มันไม่ได้เข้า
นะขออยู่ข้างนอกนะขอส่งกำลังใจ นะแล้วก็ฝากกำลังใจให้กับป้าไปแล้วให้ไปฝากถึงลุง
แต่
เนาะ พอดีก็ป้าออกมาก็ถามป้าลุงเป็นไงก็ปกตินะจ้ะก็ปกติดี จ้ะไม่มีอะไร นะ
ปกติ
จ้ะ ก็ FC สบายใจได้นะคะจ้ะให้ FC สบายใจไม่มีอะไร นะ
ไปพี่แอนก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่ะนะส่วนรถนะคะเดี๋ยว วันนี้ก็เห็นช่างเนาะมาดูรถแล้ว นะมาดูรถแล้ววันนี้ นะ เมื่อวานก็รอช่าง มาเอารถเนาะแต่ก็ยังไม่เห็นมาสักที นะก็วันนี้ก็เห็นในคลิปเพื่อนๆนะว่าเพื่อนมาดูรถแล้ว เพื่อนมาดูรถแล้วก็เดี๋ยวคง ยาพรุ่งนี้เขามาเอารถบ่ อ๋อ
เขาเข้ามาเบิ่งวันนี้นะ
เออ
แล้วพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาเอาเขารู้แล้วว่ารถรุ่นนี้
อ๋ออ๋ออืม นะ FC เพราะว่ามันเขาเรียกว่า สตาร์ทมันไม่ติดมันหน้าจอมันไม่ขึ้นไฟ นะมันไม่ขึ้นไฟเนาะแกบอกว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ มันเป็นแบตเตอรี่นะ มันเป็นแบตเตอรี่น่าจะแบตเตอรี่น่าจะหมด นะมันน่าจะหมดแบตเพราะว่ามันก็ไม่รู้หลายปีแล้ว นะหลายปีแล้วนะ โอ้ ก็เห็นในคลิปปุ๊นะดูในคลิปปุ๊ นะ ขนนะดู นะมาถึงก็เห็นสองสาวขนกันใหญ่เลย
สาม สาว
เอา จะจอดก่อนจอดก่อน
ดื่มน้ำก่อน
จอดก่อนจอดก่อน เอา อันนี้มีแต่หญ้าทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
ไม่จะยาก ถ่วงน้ำหนัก นอน
นี่นะคะ FC สว
นอนไหม ให้มันนอน
เคลียร์พื้น เอาแล้วโอ้โห
อยู่แบบนี้แหละ
เอา
เดี๋ยว เออ มันหนักข้างนี้เลย
ดูคลิปปุ๊ดูคลิปปุ๊เห็นเขามาดูรถ นั่นแหละเขาจะมาโยกพรุ่งนี้ป่ะ
เดี๋ยวเขามายกพรุ่งนี้เอากุญแจเสียบไว้
นั่นแหละ
กินข้าวกินปลามากันหรือยัง
กินข้าวมื้อเช้าเอง
ฮะ
กินข้าวแล้วกินข้าวมื้อเช้า
โอ้ยตำส้มตำรอไม่มาเลย หมดแล้ว
ไม่ป้าก็พาไปกินส้มตำเหมือนกัน
อ๋อ
กินมื้อเช้ากัน
แต่ว่าข้าวเหนียวยังอยู่
ฮะ
ข้าวเหนียวยังอยู่
ย่าพาก็นึ่งข้าวเหนียวไปอยู่
อ๋อ
จ้าลุงเสือก็นึ่งข้าวเหนียวไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะดูนะตะวัน โอ้โหดู โอ้โหดูสวก็กำลังทำงานกันขมักเขม้นเชียว เนาะ อ้าวไม่เห็นบุญเหลือบุญรอดไปไหนนี่ อยู่ตรงไหน โอ้ FC นั่นไง SN 2นะตรงไปตรงที่ดินใหม่เนาะนะคะเห็นหญ้าตายแล้วพี่น้อง นู่นไง หญ้าที่เรานำผงไปโรย ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ อ่องแมงอ่องแมงแล้วนะพี่น้องนู่น นู่นเห็นไหมนี่นี่นะคะ นี่ไงนะโอ้ ได้ผลได้ผลเนาะนะคะ จ้ะนะคะเพราะว่าหญ้านั้นเยอะมากเลย นะโอ้ ได้ผลเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนอะไรก็เลยยังไม่เดินไป นะคะ ดูนะคะ FC เดี๋ยวรอร่มๆก่อนเดี๋ยวเราจะเดินไปดู นะคะ โอ้มันได้ผลจริงๆเนาะโอ้มันเฉาไปเลยนะทุกคนนะ มันเฉาแห้งไปเลยนี่ตรงเนี้ยตรงที่นี้โรย นะ โอ้แสดงว่าได้ผลแล้วนะ เดี๋ยวสั่งมาโรยเพิ่มเนาะเดี๋ยวสั่งมาโรยเพิ่ม นะคะราคาก็ไม่แพง นะแล้วก็เขาเรียกว่ามัน ไม่ทำลายนะคะมันไม่ทำลายต้นไม้นะเพราะว่ามันไม่ทำลายพืชผลมันทำลายแค่วัชพืชนะคะที่เราโรยลงไปเนาะนะคะ แจ๋วเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ